นีห่าวเพื่อนๆทุกคนเลยนะเพื่อนๆก็ไม่ได้พบกันนานกับคลิปที่แบบยืดเยื้อยาวขนาดนี้เนาะเพื่อนๆก็เมื่อกี้เนาะก็มี rank Grand อยู่ในโซนเดิมเนาะอันนี้จะเป็นโซนเดิมตั้งแต่ประมาณแบบ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะเพื่อนๆก็ไม่รู้ใครแบบทันหรือจำได้หรือเปล่าก็จะมีแบบฝนตกด้วยนะเพื่อนๆซึ่งคนที่แบบรายชื่อที่เราแบบกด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 อยู่ตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขายังเล่นด้วยหรือเปล่ารวมถึงคนที่เป็น rank Grand เมื่อกี้เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้แล้วกันจะมีคนนึงที่แบบเป็น rank Grand อะตอนนั้นอะเราไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเลิกเล่นไปหรือยังหรือเขาเล่นอยู่เขาเปลี่ยน ไอ ดี ขาย ไอ ดี ทิ้งเปลี่ยนหรือเปล่าก็จังหวะนี้เนาะเพื่อนๆก็มีพ่อหนุ่มแม็กซิมเนาะเพื่อนๆพาเรา drift รถเนาะโอ้โหเหินฟ้าอย่างนี้เลยเนาะเพื่อนๆมีใครคิดถึงโซนเก่าบ้างไหมเพื่อนๆคอมเมนต์บอกเราหน่อยเรารู้สึกว่าโซนแต่ก่อนคือแบบน่ารักมากเนาะน่าเล่นด้วยแล้วก็เหมือนกับเป็นแบบมุมทำคลิปแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าเราอ่ะตอนนั้นมันเป็นเครื่องเก่าเนาะเราก็เลยเปิดอ่าขั้นสูงไม่ได้ตอนนั้นเป็น ไอโฟน หก เอส เราแบบเล่นแบบมาตรฐานมาตลอดเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าตรงนี้น้ำพุมันแบบมีน้ำออกมาด้วยอ่ะเพื่อนๆใครที่ทันอ่ะคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าไอตอนที่น้ำพุมันปิ้ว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 อ่ะก็คือเพื่อนๆทันกันหรือเปล่าหรือแบบเพื่อนๆคิดว่าตอนนั้นสวยไหมอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็คือเสียงรถแบบดังมากเวอร์ก็คือแบบขี่กันกระจุยเลยเพื่อนๆแล้วจังหวะนี้เราก็เห็นมีคนแบบเออขับรถมานั่นนู่นนี่เนาะแล้วมันจะมีน้องคนนึงเป็นผู้หญิงมาทักทายเราเนาะแบบถามเราว่าแบบชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยน้องคนเนี้ยกำลังจะกระจึงกระจึงออกมาเนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมาย่อๆให้ให้เราแล้วเพื่อนๆแล้วน้องก็ถามเราทีเนี้ยสำนักสายลุยไม่รู้ว่าน้องเขายังเล่นอยู่หรือเปล่าน้องเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอายุสิบเอ็ดตอนนี้ก็น่าจะสิบเจ็ดแล้วไหม เออเอ้ยไม่สิน่าจะประมาณสิบห้าสิบหกหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าแบบชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วคนอีกคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยอยู่ดีๆแบบงงมากมาถามแบบ เออสวัสดีครับอยู่ดีก็พิมพ์มาแบบเออเป็นแฟนกันไหมแล้วว่าเฮ้ยได้เหรอเพื่อน แบบนี้ได้เหรอส่วนสัตว์เลี้ยงแต่ก่อนเราตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงของเราตัวนี้ว่าเกาะเหล็กเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมว่าจะเป็นตั้งชื่อว่าอย่างนี้นี่น้องเขาถามเราอายุเท่าไหร่เราก็บอกไปตอนนั้นเราอายุยี่สิบสองอ่ะตอนที่กลับมาเล่น ใหม่ๆเลยเพื่อนๆตอนที่กลับมาเล่นเกม Free Fire ใหม่ๆเหมือนตอนนั้นเราแบบหยุดเล่นไปช่วงหนึ่งเราก็มาเล่นนี่ไงพิมพ์บอกเป็นแฟนกันไหมเดี๋ยวพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มจะมาเป็นแฟนกันอะไร ตอนนี้แล้วก็อีกอย่างในโซนเก่าเนาะเพื่อนๆจะมีอ่าโหนสลิงด้วยเนาะเนี่ยมันจะมีโหนสลิงเล็กๆเล่นๆตรงเนี้ยเนี่ยคือตอนนั้นก็คือแบบว่าโหนสลิงเล่นกันแบบหนีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าทำคลิปตอนนั้นเราได้ทำคลิปโหนสลิงด้วยเนาะเพื่อนๆเรารู้สึกคิดถึงโซนเก่ามากแล้วก็พอเข้ามาในห้องตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตั้งนอนตรงเนี้ยนอนได้ด้วยนะเพื่อนๆก็เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าสมัยโซนเก่ากับโซนปัจจุบันอ่ะเพื่อนๆคิดถึงโซนเก่ากันไหมที่แบบว่า มีฝนตกมีกลางคืนกลางวันอะไรแบบเนี้ยถ้าเพื่อนๆคิดถึงก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะเพื่อนๆเราก็ไปเจอคลิปเดิมมาก็วันนี้ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย